อยู่กับผมบอลมาริโอ้มอเตอร์ครับ วันนี้ผมมีรถประมาณ 7,000 กว่าบาท หรือ 8,000 กว่าบาทมานำเสนอ จริงแบรนด์ Mazda เนี่ยคือมันจะมีอยู่ประมาณ สองเครื่องยนต์ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นรถที่เครื่องยนต์มีทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซลนะครับ หรือตัวย่อยก็คือตัว G กับตัว D นะครับใน segment นี้ และนี่ครับเป็นตัว Mazda 2 นะครับ ก็ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นตัวท็อปที่สุดของรุ่นนะครับ Mazda ตัวนี้ก็จะมีเรื่องของเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นเครื่อง 1.3 นะครับ ตัวนี้บอกก่อนเลยว่าเป็นสีพิเศษจากโรงงานด้วยนะครับ สีก็จะเป็นสีแดง Soul Red นะครับ ที่จะต้องเสียเงินเพิ่มอีก 10,000 เพื่อจะได้สีพิเศษตัวนี้ไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของไฟหน้าตัวนี้กันดีกว่านะครับ ไฟหน้าครับผม ไฟหน้าก็จะเป็นแบบโครมโปรเจคเตอร์ขึ้นมา แล้วสังเกตไหมครับว่าตัวนี้จะมีเรื่องของไฟ ตัวรอบโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ดีไซน์ออกมาได้ล้ำยุคล้ำสมัยมากๆเลย และในตัวโคมนะครับมีการทำเรื่องของสี Kevlar มาให้เรียบร้อยนะครับ ต้องบอกเลยคันนี้แต่งเยอะๆมากๆเลยนะครับ เรื่องของ Kevlar มาดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นคาร์บอน Kevlar เหมือนกันนะครับ เป็นชุดแต่ง ตัวนี้แล้วก็จะมีเรื่องของไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ Mazda 2 ยังคงเอกลักษณ์ความยิ้มอยู่นะครับ คือมีโครเมียมคาดตรงกลาง 1 เส้นนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ คันนี้สวยมากแล้วก็รถเดิมมากๆนะครับ ล้อแม็กคันนี้นะครับก็จะเป็นขอบ 15 นะครับ มีการลงแม็กด้านในสีแดง แล้วก็น็อตสีน้ำเงินนะครับโคตรสวยเลยยางปี 2021 นะครับ คันนี้ล้อสเปคดีมากๆนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้อีกประมาณนึงนะครับ ตัวนี้ยางประมาณ 90% นะครับ คือดอกเต็มแล้วล้นมากๆนะครับ ส่วนถัดมาเลยเรื่องของประตูนะครับ ในส่วนของประตูก็จะมีเรื่องของ ระบบเปิดกุญแจอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ข้างกระจกนะครับ ตัวนี้เป็นตัว LED ด้วยนะครับ สิ่งตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของประตูก็คือมีเรื่องของโครเมียมนะครับที่ครอบขึ้นมา แล้วก็คิ้วกันสาดนะครับ เป็นตัว All New Mazda 2 นะครับ แล้วก็ในส่วนของประตูก็มีการ wrap คาร์บอน Kevlar กันอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูความเดิมกันบ้าง นะครับ ถ้าพูดถึงความเดิมคันนี้นะครับ ที่โครงสร้างของเขาเห็นไหม นะครับเม็ดสปอตจากโรงงานนะครับ ลูกยางยังใหม่มากๆเลยเห็นไหมครับ นี่ คือคันนี้ต้องบอกก่อนนะ ว่าได้เรื่องของการตรวจสภาพนะครับ ระดับ เขาเรียกว่าบริษัทที่มีมาตรฐานคุณภาพนะครับ มีการไปตรวจเรียบร้อย นะครับ อ่ะประตูหลัง นะครับ ชุดแต่งก็คล้ายๆกันเลยนะครับ มีการเสริมเรื่องของคิ้ว เรื่องของคาร์บอน Kevlar นะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากประตูเดิมโรงงานนะครับ ความเดิมก็นี่ครับ เม็ดสปอตจากโรงงานยังอยู่นะครับ เห็นไหมครับ โคตรโคตรน่าซื้อเลย คุ้มค่าจริงๆนะครับสำหรับคันนี้โอเคนะครับ นี่ครับตัวสปอร์ตจุดเด่นจะอยู่ตรงไหนนะครับ มาดูครับ ด้านหลังนี่เองนะครับ คือปกติเนี่ยตัวสปอร์ตหรือว่าเขาเรียกว่าตัวซีดานนะครับ จะเป็น 2 ลักษณะนะครับ ถ้าเป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูเขาเรียกว่าตัวสปอร์ต ถ้าเกิดว่าเป็น 4 ประตูแล้วมีข้างหลังออกมานิดหน่อยเขาเรียกว่าตัวซีดานนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีการติดเรื่องของสปอยเลอร์หลังมานะครับ แต่มีการ wrap Kevlar มาให้อีกแล้ว นะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนเป็นเสาสัญญาณแบบครีบฉลามแล้ว นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปเลย นะครับ เรื่องของระบบ ไล่ฝ้าต่างๆนะครับ ก็ยังมีมานะครับ คันนี้เพิ่งติดฟิล์มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูไฟหลังกันดีกว่า นะครับ ตัวนี้ไฟหลังก็ค่อนข้างที่จะ สวยแล้วก็โดดเด่นมากๆนะครับ ด้วยการดีไซน์แบบโคตรเฟี้ยวเลย นี่ นะครับโคมไฟเดิมแท้โรงงานนะครับ เรื่องระบบความปลอดภัย ก็จะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์หลังนะครับ ที่มีให้ถึง 4 จุดนะครับ ตัวนี้เป็นไง ตัวสปอร์ตนี่ก็สุดยอดนะผมบอกก่อน นะครับ ผมเปิดฝากระโปรงหลังขึ้นมาเลย นะครับ ด้านหลัง พื้นที่ clearance โอ้โห เป็นยังไง ไม่ได้แคบนะ ตัวเครื่อง 1.3 ทำพื้นหลังดำด้านหลังมาค่อนข้างดีเลย และสะอาดมากคันนี้ ถ้ามีประมาณ 100%นะครับ น่าจะอยู่ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือใหม่เกินคันนี้ อ่ะโอเค โครงสร้างเดิมนะครับ ไม่พูดเยอะเลย มีการตรวจสอบสภาพเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ครับไฮไลท์ของ Mazda เขาเอาเทคโนโลยีมายัดในรถคันหนึ่งนะครับ ไปดูด้านในดีกว่า เขายัดอะไรมาบ้างไปครับ มาครับ ด้านใน Mazda 2 ตัวนี้ตัว High Plus นะครับรีโมทกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะทำงานคู่กับ Push Start นะครับ นี่นะครับ เจอช่างปอนอันดับแรกก่อนแป๊บหนึ่งนะ นี่เป็นไงครับ แล้วก็ โอ้โห คืออัตราการเร่งคือแบบ มาตามเลยอะ น้องอันเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน นี่คืออัตราเร่งของเขานี่คือมาตามแบบที่ผมเหยียบเลยอะโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ นะครับอ่ะมาดูความสปอร์ตด้านในดีกว่านะครับคันนี้เขาจะคุมธีมมาเป็นสีดำนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ3ก้านสปอร์ตนะครับตรงกลางเป็น SRS Airbag นะครับซ้ายมือเป็นเรื่องของปุ่ม Entertain ขวามือเป็นเรื่องของ Cruise Control นะครับออกแบบมาแล้วดูสภาพเขาครับ แทบไม่มีรอยเลยเห็นไหม นะครับความสปอร์ตอีกอย่างหนึ่งนะครับเทคโนโลยีอย่างหนึ่งเรื่องของ หน้าปัดเรือนไมล์ นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะมีเรื่องของการโชว์ สิ่งต่างๆนะครับก็จะมีเรื่องของเลขไมล์ เกวัดแล้วก็ที่วัดน้ำมันตัวนี้จะเป็นลักษณะออกแนวดิจิตอลเกือบหมดนะครับมีอนาล็อกแค่นิดเดียวเอง และสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมบอกแล้วนะว่าคันนี้เอาเทคโนโลยีมาหยัดเยอะมากนะครับเพิ่มขึ้นมาตัวนี้เลยน้องอ่านมาดู นะครับเหมือนผมขับแบบว่าในเชิงของเขาเรียกอะไรนะเครื่องบินนะครับรถที่มันสปอร์ตนะครับมันจะมีนี่เห็นไหม นะครับตัวใสๆนะครับอันนี้จะบอกเลขเป็นตัวดิจิตอลด้วยนะครับมีเลขศูนย์ตรงกลางนะครับโหโคตรเฟี้ยวเลย และในส่วนของ คอนโซลด้านหน้านะครับคือไม่ต้องพูดเลยนะครับตำหนิแทบไม่มี มีก็เอากระดาษทิชชู่ยัดไว้รู้ไหมว่าเพราะอะไร นะครับเพราะว่าคันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนี่นะครับติดฟิล์มใหม่ทุกคันนะครับถ้ามันเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนให้เลยนะครับเรื่องของวิทยุเป็นไงครับตัวนี้เขาจะ top ขึ้นมาข้างบนนะครับจะไม่อยู่ตรงคอนโซลนะครับรูปแบบก็โอเคนะการ touch การอะไรก็โอเคนะครับเมื่อกี้ได้ฟังเสียงกันแล้วผมเชื่อว่าได้ฟังเสียงกันแล้วและทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่า Mazda ก็ทำเครื่องเสียงมาโคตรดีเลยนะครับรูปแบบแอร์ตัวนี้เห็นไหม ดูคือ ไม่เก่าเลยนะครับดูเห็นไหมรถยนต์มือสองหรือเปล่าคันนี้เหมือนมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะครับคือสภาพสวยมากนะครับตัวนี้ออกแบบมาลักษณะคล้ายๆรถ เล็กๆละกันนะครับมีอยู่แบรนด์หนึ่งลองคิดเองนะครับเรื่องของแอร์ คุณพี่ครับ ดู speed เขาครับ ดู speed เขาครับผมยังหมุนไม่หมดเลยเห็นไหมดู speed เขาครับเป็นยังไง ดู speed เขาอย่างเยอะนะครับ option อย่างเยอะเลย นะครับตัวนี้ผมบอกก่อนว่าคือเทคโนโลยีหรือว่าการ ล้ำยุคล้ำสมัยนะครับเขาค่อนข้างมาเยอะเลยตัวนี้ใครออกไปคุ้มแน่นอนนะครับผ่อนอยู่ประมาณนะผมใช้คำประมาณ 6,000 กว่าบาท อันนี้บอกก่อนนะ มีบัตรประชาชนใบเดียวมาที่นี่เลยนะครับ 6,000 กว่าบาท เท่านั้นเอง นี่ดูที่เกียร์ก่อน เกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้ CVT นะครับ แล้วก็ตัวนี้ดูสภาพเขาสิ นี่เห็นไหมต่างๆ นานาคือแทบจะไม่ค่อยมีรอยเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเขาเรียกว่าโหมดที่ขับแบบ โคตรโหดเลยเห็นไหมมันจะมีคำว่าสปอร์ตอยู่ข้างบนนะครับ มันเหมือนกับการคลิก down แค่นั้นเอง คือพอกดปุ๊บมันจะมีโชว์ที่หน้าจอเรือนไมล์นะครับคำว่าสปอร์ตเป็นไง โคตรเฟี้ยวอันนี้ผมบอกก่อน นะครับ เมื่อกี้เครื่องเล่นเพลงไปแล้วนะครับ ยังมีอีกนะครับ เรื่องของเพลง เรื่องของหน้า home เรื่องของ Navigator ลดเสียง เบาเสียงหรือ หมุนไปตามต่างๆ นานานะครับ ตัวนี้ได้หมดเลยนี่ลดเสียงเบาเสียงตัวนี้ ตัวเล็กๆนะลดเสียงเบาเสียง นะครับ อ่ะโอเค สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ที่วางแก้วก็มีให้ที่ใส่เหรียญก็มีให้นะครับ หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่บังแดดก็มีให้นะครับ มีทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ ตัวนี้มีรอยเจิมนิดนึงนะครับ ประมาณทั้งหมดบนเพดานนะครับ 100%อยู่ที่ประมาณ 97%นะครับ มีรอยเจิมแค่นิดเดียวนะครับ ที่เหลือคือสภาพดีหมดเลย นี่ อีกส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆนะครับในตัวของ Mazda เนี่ยคือเรื่องของเบาะ การนั่งเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ด้วยดีไซน์ของเขาก็จะเป็นดีไซน์แบบ bucket seat นะครับ มีการโอบรัดตัว และก็ดูครับวัสดุเขาไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ คือดีมากๆ รถปี 2000 ใหม่ๆเนี่ยเขาจะให้ชุดเบาะชุดคอนโซลอะไรมาค่อนข้างนำสมัยแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 7,000 กว่าบาท สนใจอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ หรือว่ากดทักมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังอยากจะรู้ราคาเราไปกันต่อครับ โอเค ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เรื่องของเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็ดีมากๆ นุ่มมากๆนะครับ โอเค พูดกันเยอะแล้วไปดูหน้าห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ ว่า มันใหม่จริงไหมมีการเยอะมีการเสื่อมสภาพของอะไรต่างๆ นานาไหมนะครับ รถวิ่งอยู่ประมาณ 120,000 กว่าโล ไปดูครับ นี่ครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ ดูเม็ดสียังไม่เคยนี่เลย อันนี้สันนิษฐานนะครับ ฝากระโปรงหน้าน่าจะเคยใส่พวกแนวชุดคาร์บอนอะไรประมาณนั้น หรือ wrap สีมานะครับคันนี้ แก้มซ้าย ไฟหน้า คานหน้า คานซ้าย คาน แก้มซ้าย ดูไม่ออกเลยนะครับ ว่าเป็นรถมือสอง เหมือนรถมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับที่สำคัญ นี่ครับ เราต้อง ดูตรงนี้ด้วยนะครับ เปิดขึ้นมาต้องไม่มีไอนะครับ ต้องไม่มีน้ำมันกระเด็นออกมานะครับ รถวิ่งอยู่แสนกว่าโล แน่นๆเลยนะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับแล้วก็มอกทุกอย่างนะครับสติกเกอร์หลายๆอย่างเม็ดสีต่างๆนะครับยังอยู่ครบเลย เดิมโรงงานด้วย นะครับคันนี้ต้องบอกก่อนนะว่ารถโคตรเดิมเลยนะครับราคาคันนี้เหรอ โอ้โห พูดตรงๆเลยนะครับราคาป้ายแดงคุณพี่ย้อนไปก่อนนะราคาป้ายแดง เปิดตัวอยู่ที่ 670,000 บาทนะครับก็จะเพิ่มมาอีก 25,000 นะครับบวกอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ที่สำคัญคือสีเป็นสีแดงพิเศษด้วยนะครับบวกเพิ่มอีก 10,000 บาท เกือบเกือบ 700,000 กว่า นะครับตอนนี้ราคาที่ร้านมาริโอ้มอเตอร์เปิดนะครับอยู่ที่ 369,000 บาทไม่ถึง 400,000 ลดมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับราคามือ 2 รถ MAZDA 2 ตัว 1.3 High Connect ตัวสปอร์ตนะครับปี 2016 นะครับแล้วก็จดทะเบียนเมื่อปี 2017 ต่อมาเลยนะครับก็คือมีการรับประกันเรื่องของโครงสร้างนะครับทั้งหมดเลย นะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับกอไม้แน่นอนนะครับเรารับประกันนะครับ 100% เต็มๆกันไปเลยเป็นไงครับ แล้วคันนี้นะครับมีรับประกันสูงสุด 10 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรให้อีกด้วยนะครับมากกว่า 235 รายการนะครับถ้าแยกเป็นหัวข้อใหญ่ๆเลยก็คือมีเรื่องของเครื่องยนต์ ชุดเกียร์หน้าห้องเครื่องช่วงล่าง ภายในห้องโดยสารนะครับเป็นไงครับ โคตรเยอะเลยใช่ไหมยังไม่พอนะครับเรามีเรื่องของฟรีจัดฟรีโอนฟรีส่งทั่วไทยให้อีกด้วยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงให้อีก นะครับอุ่นใจทุกการเดินทางแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะเป็นกำลังใจให้นะครับและอย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาเยอะหรือโทรเข้ามาที่ 0925629999 นะครับอย่าลืมนะครับโทรกันมาเยอะๆโทรหรือยังครับถ้ายังไม่โทรกดโทรเลยนะครับคันนี้รอคุณพี่อยู่นะครับอย่าลืมนะโทรด้วยนะ